สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel แกมนะคะ วิดีโอวันนี้นะคะ เป็นวิดีโอรีวิวอีกวิดีโอหนึ่งค่ะ น่าจะเคยเห็นแป้งของแบรนด์นี้กันอยู่แล้วนะคะ แป้งพับนะคะ ของยี่ห้อเจ้านางนั่นเองนะคะ นี่ หน้าตาเป็นสัญลักษณ์ผู้หญิงอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีคลิปสีทองแบบนี้รู้ได้เลยว่าเป็นแป้งเจ้านางนะคะ แล้วก็ชื่อเขาก็เขียนอยู่ <laughs> เดลล่าอยู่แล้วนะคะ ก็นอกเหนือจากนี้นะคะแกมต้องขอขอบคุณทางแบรนด์เจ้านางมากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้แกมถึงอเมริกาเลยรับผลิตภัณฑ์มารีวิว เพราะว่าทางแบรนด์เขาบอกว่าเราจะพูดอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแกมอยากสนับสนุนส่งเสริมแบรนด์ SME ของประเทศไทย แกะออกมานะคะก็จะเป็นแป้งหน้าตาอย่างนี้ ซึ่งแกมได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ยจะเป็น Two Way Powder Foundation นะคะ คือสามารถใช้ได้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกนะคะ นี่ราคาขายอยู่ 399 บาทนะคะ ก็มีขายที่ทั้ง Eve and Boy แล้วก็ทั้ง Facebook ของเจ้านางเองนะคะ ตอนนี้เท่าที่แกมเห็นเนี่ยลดราคาอยู่ที่ 300 บาทนะคะก็มีขายทั้งหมด 3 สีสวัสดสีให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า เขาบอกว่าสี 01 นะคะ เหมาะสำหรับคนผิวขาว สี 01 ค่ะทุกคน สี 01 จะเห็นได้ว่าขาวกว่าผิวแกมนะ ต่อไปเป็นสี 02 นะคะ คือตัวที่แกมเปิดใช้นะคะ นี่เห็นไหมเข้ากับสีผิวแกมพอดีเลย สีที่ 3 ค่ะ อันนี้สีที่ 1 สีที่ 2 สีที่ 3 นะคะ จะเห็นว่าสีที่ 3 เนี่ยมีความเข้มขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้เข้มมากนะคะแกมขอลง Origins Drink Up Intensive ก่อนนะคะ เป็น Moisturizer ค่ะ ให้ความชุ่มชื้น เพราะว่าอากาศที่ LA มันแห้งมากเบย เราต้องการความชุ่มชื้น อันนี้คือหน้าสดของน้องนะคะ คือด้านที่ลงแป้งเจ้านางแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็ด้านที่ไม่ลง <laughs> แตกต่างกันเลย แป้งพับเจ้านางก็จะทำให้ผิวดูสม่ำเสมอขึ้นมา โดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่ชอบรองพื้นที่เป็นเนื้อแบบน้ำนะ นี่ก็จะเป็นอะไรที่สบายมาก แล้วก็สามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่งดูใต้ตา ใต้ตาคล้ำๆดูดีขึ้นมานะคะพอเรามีจุดสีแดงๆอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ เราจะลองมากดๆดูว่ามันจะสามารถทำให้รอยแดงๆหายไปได้ไหม โอ้ มันก็หายไปเลยนะ เฮ้ยงานดี แกมอยากให้ตาแกมคมขึ้นนิดนึง แกมก็จะลองกดๆไล่ๆทำให้มัน หน้าถือว่าแบบเนียนมากนะคะแล้วก็รอยแดงๆเห็นไหมสามารถปกปิดได้ดีเลย สำหรับคนที่อยากให้แป้งเราอะกลืนไปกับผิวเลยอะใช้ฟองน้ำแบบชุบน้ำดูแล้วก็ลองเอามากดๆนะคะเราพอใจกับผลลัพธ์ของแป้งตัวนี้มากเลยอะ มาทาลิปกันดีกว่านะคะใช้ลิปของ ColourPop นะคะ ใช้ Color ใช้ Color What ใช้ลิปของ ColourPop นะคะเป็น Ultra Matte Satin ค่ะสี Tansy นะคะ ให้ลิปเรามันดูพ็อปขึ้นมานะคะเราสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะแกมขอเลือกแปรงก่อน แปรงแบบพอยๆอย่างนี้นะคะแกมจะใช้กับแป้งของเจ้านางเนี่ยแหละไม่จำเป็นต้องใช้กับแป้งเจ้านางอย่างเดียวนะคะแบรนด์อื่นก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะทำให้ดู เราจะกรีดเขาปกติเราจะใช้คอนซีลเลอร์แบบน้ำๆใช่ป่ะแต่คอนซีลเลอร์แบบน้ำๆบางทีเราจะต้องเกลี่ยค่ะแล้วบางทียังขี้เกียจก็จะใช้แป้งอย่างนี้แหละ แล้วก็เนื่องจากว่าเขาแบบมีประสิทธิภาพเรื่องการปกปิดนะคะมันก็จะทำให้เนี่ยเห็นไหม ลายมันดูคมขึ้น คมขึ้นมาทันใดหน้ามันอย่างแกมนะคะแกมก็จะปล่อยให้หน้า matte อย่างนี้นะสำหรับคนที่ว่าไม่ชอบความ matte ขนาดนี้ก็จะลองใช้ไฮไลท์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันไฮไลท์ที่แกมใช้วันนี้นะคะจะเป็นของ Maybelline ตัวนี้ค่ะเป็นเนื้อครีมเนาะอย่างนี้นะคะ เติมความวาวให้กับ หน้าเรานิดนึง สันจมูกนี้ สีเข้มใช่ไหม ไม่เป็นไรเราเอามา contour ได้ค่ะนี่เราจะใช้แป้งอันนี้นะคะ403นะคะมา contour จมูก สรุปนะคะข้อดีของเขาก่อนเลยค่ะอย่างวันธรรมดาที่แกมไม่อยากแต่งหน้าเยอะๆแกมก็จะใช้แป้งตัวนี้แหละค่ะทาออกจากบ้านเลยเพราะว่า ไวแล้วก็สามารถปกปิดได้ดีนะคะทำให้ผิวหน้าแกมดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะก็สาวๆที่ชอบหน้า matte เนี่ยอันนี้เนี่ยจัดไปเลยเพราะว่า matte มากนะคะแล้วก็มีความติดทนอยู่บนหน้าเราประมาณหนึ่งแล้วก็ข้อดีมากๆเลยคือเนื่องจากว่าเขามีความปกปิดระดับหนึ่งนะคะมันจะทำให้ลุคเราดูปังมากอะดูปังแล้วก็ เนื้อเขาไม่ได้บางมากค่ะมันสามารถเอามาแบบกรีดทำให้คิ้วแกมดูคมขึ้นกรีดทำให้ลิปแกมดูคมขึ้นนะคะมาพูดถึงข้อเสียนะคะข้อเสียไม่ต้องของแป้งเจ้านางหรอกของแป้งพับปกติเลยนะคะเนื่องจากว่าเขามีความเป็นแป้งเนี่ยต่อให้เขามีความยึดเกาะกับผิวเราขนาดไหนเขาก็จะไม่ได้ยึดเกาะบนผิวเราทั้งวันนะคะเพราะฉะนั้นแกมแนะนำให้เพื่อนๆใช้ primer ก่อนลงแป้งพับเนี่ยก็จะช่วยทำให้แป้งพับเรา ยึดเกาะกับผิวเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกวิธีใช้หนึ่งนอกจากเขาจะสามารถใช้เดี่ยวๆได้แล้วนะคะ คือใช้รองพื้นลงก่อน แล้วก็ใช้แป้งเจ้านางเนี่ยเซตแบบบางๆนะคะ เขาจะทำให้หน้าเราดู matte ขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับสาวๆที่มีหน้าแห้งนะคะ แป้งพับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นคนที่ว่าไม่ชอบแป้งพับที่มีความแห้งเนี่ยอาจจะต้องปล่อยผ่านตัวนี้นะคะ หรือว่าแห้งบนหน้าลองใช้มอยเจอไรเซอร์ดู แล้วก็ตามด้วยแป้งพับตัวนี้นะคะ เหมือนที่แกมโชว์ให้เพื่อนๆดูตอนแรกอะว่าแกมมีรอยแห้งๆตรงจมูกใช่ปะเนี่ยแต่พอแกมทามอยเจอไรเซอร์ไปแล้วนะคะ เขาก็ไม่เป็นคราบ สามารถคุยกับเพื่อนในระยะใกล้ๆได้โดยที่แบบไม่เขินนะแล้วก็อันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อเสียของแกม แต่อาจจะเป็นข้อเสียของบางคนที่ว่าเนื่องจากว่าเขามีความ matte มากค่ะ หน้าเราจะแบบดูไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่สำหรับคนที่ว่าไม่ชอบหน้า matte ขนาดนั้นนะคะ ก็ยังไงลองใช้พวก highlighter อย่างที่แกมโชว์ให้เพื่อนๆไปดูนะคะ highlighter ก็จะช่วยทำให้หน้าเราแบบเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆสนใจแล้วก็สามารถ ใช้สี3สีนี้ได้นะคะ แกมแนะนำแต่ถ้าเพื่อนๆมีสีผิวที่เข้มไปกว่าสีนี้น่ะ ก็แกมว่ามองหาแป้งพับตัวอื่นดีกว่านะคะ แต่ว่าเป็นแป้งที่ดีตัวหนึ่งนะคะ แกมแนะนำมากๆนะคะสำหรับสาวหน้ามัน เพราะว่าสามารถควบคุมความมันได้ดี แล้วก็สามารถเกาะผิวได้ในระดับหนึ่งนะคะแกมจะลิงก์ Facebook ของเจ้านางไว้ให้นะคะ แล้วก็สามารถ หาซื้อได้ที่ Eve and Boy นะคะ ค่ะหมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิววันนี้นะคะ ยังไงแกมก็ตอนนี้นะคะ คนติดตามแกมครบหมื่นแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ดีใจมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามาติดตามมาพูดคุยกันนะคะ ก็ยังไงแกมขอฝากตัวฝากใจไปด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้หมดเลยนะคะ ยังไงใครที่เคยใช้แป้งเจ้านางนะคะ หรือสนใจแป้งเจ้านางใช้แล้วชอบเนี่ยอย่าลืมไปกดไลค์ Facebook นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ